ก็อยากจะแชร์ประสบการณ์พี่คนนึง แกก็เป็นหมอนวดที่ร้านนี่แหละ แกจะเป็นประจำเดือน เป็นนานเป็น2 เดือนไม่หายอ่ะ เดือนแรกก็ไปหาหมอแล้วก็ นอนโรงพยาบาลแล้วก็ เขาให้ยาเหมือนยาห้ามเลือดอ่ะ พอไปนอนโรงพยาบาลให้ยาเนี่ยแล้วมันก็หายเป็นเมนหายเป็นประจำเดือน หายพอหายเสร็จปุ๊บ ก็ออกมาทำงานได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งก็เป็นอีกก็เป็นอยู่แบบนั้นแหละเป็นยาว ส้มก็เลยไม่ได้ละพอถ้าทำงานแบบนี้ร่างกายเป็นแบบนี้เดี๋ยวเราก็จะตายก่อน <laughs> เราจะตายก่อนแบบว่าได้เงินอะไรเงี้ยส้มก็เลยแบ่งให้พี่แกไปใช้10 แผ่น แกใช้ไป วันที่6หายเป็นเมนเลยหายเท่าทุกวันเนี้ย คือก็ว้าวเหมือนกันแล้วส้มก็ถามบอสวินว่า พี่เขาเป็นประจำเดือนไม่หายแบบนี้ ใช้ได้ไหมแกก็บอกใช้ได้แต่ว่า แรกๆมันจะเป็นเยอะนะต้องถามเขาก่อนว่าแบบเขารับได้ไหมมันจะเป็นเยอะมากเสร็จแล้วมันก็ร่างกายพอเลือดเสียออกหมดแล้วมันก็จะเริ่มปรับตัวเองใหม่ ซึ่งแกก็ใช้เพราะว่าส้มให้ไปแล้ว10 แผ่นแกต้องใช้แล้วแกก็ใช้ไปก็โอเคหาย ดีขึ้น หายเลยอ่ะส้มก็ เป็นตั้ง2 เดือนแล้วอ่ะไปหาหมอไปนอนโรงพยาบาลก็ไปแล้วอ่ะพอใช้แผ่นเนี้ย6 วัน 6 วันเองหายเลยดี ส้มก็ว้าวกับอันนี้อีกอย่างหนึ่งเหมือนกัน